ทุกคนคือปกติอ่ะจะมีคนแบบว่าบนแม่ธรณีแล้วฝากเจ๊ตับแก้เยอะมาก ซึ่งเจ๊ตับไม่เคยได้รับแก้ให้ใครนะคะ ปกติก็ต้องไหว้เอง ถ้าเข้ามาบ้านเจ๊ตับไม่ได้ก็ไหว้ที่อื่นแล้วก็นึกถึงแม่ธรณีได้เลย แต่ว่ารอบนี้ขนลุก เจ๊ตับมาแก้บนแทนน้องอะไรนะ น้องชื่ออะไรเมื่อกี้ ชื่อธนานิตนะคะนี่ คือเขาไปบนไว้ว่าสั่งของร้านเจ๊ตับ คือน้องบนไว้ว่าถ้าสัมภาษณ์งานผ่านน้องจะมาแก้บนโดยการสั่งของร้านเจ๊ตับมา แล้วน้องอะทักมาเจ๊ก็เลยแบบอ่ะไหนๆเป็นของร้านเจ๊ตับเองหรือว่าแม่ธรณีอยากกินของร้านตัวเองแล้ว แล้วเราแบบไม่รู้วะแต่ปกติก็ไหว้แม่ธรณีอยู่แล้วเนาะแล้วน้องก็เลยต้องแบบแก้บนนะคะ สั่งของร้านเจ๊ตับมา เนี่ยเจ๊ตับก็ส่งเมนูไป น้องทักมา เนี่ยปึ่งน้องก็บอกว่าเอาไก่ทอดน้ำปูหลาลาตำเส้นเล็กข้าวเหนียวหนึ่งน้ำตกหนึ่งนะคะ สรุปยอดกันน้องก็บอกว่าฝากถวายด้วยนะคะ ชื่อนี้จุดๆๆได้แบบสอบสัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว มาแก้บนสดๆร้อนๆอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆ คือเราก็แบบไม่รู้ไงว่าแบบแม่ธรณีอยากกินอาหารร้านเราดูดิน้องต้องแบบโทรส่งตรงมาเลย เจ๊ก็เลยแบบอ่ะมาแก้ให้นะคะ ไหว้สดๆเลยแล้วก็ไหว้น้ำเพิ่มให้ด้วยนี่ ก็เอาเป็นว่าฝากถึงน้องอะไรอะธนานินนะคะเจ๊ตับแก้แทนให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นปกติทั่วไปก็คือแบบว่าใครที่แบบไหว้แม่ธรณีไว้ขอพรไว้อะไรเงี้ยก็สามารถแบบแก้ได้เลย แก้กับแม่ธรณีองค์อื่นก็ได้ขอแค่ใจเราใจเราถึงเนาะทุกคน หรือใครอยากจะเข้ามาและจำเป็นจริง ๆ อยากจะเข้ามาก็มาไหว้ได้นะคะ แต่ว่าปกติเจ๊ก็แบบไม่ได้แก้ผ่านทางเจ๊นะคะ ไม่ไม่ก็มีน้องคนนี้คนแรกก็เพราะว่าแม่ธรณีบอกว่าเป็นร้านเจ๊ตับเนาะน้องบนร้านเจ๊ตับไว้เจ๊ตับก็เลยโอเค สั่งของที่ร้านผ่านน้องน้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วเจ๊ก็เลยมาไหว้แทน ดูดี ก็เอาเป็นว่าขอให้น้องโชคดีนะเจ๊ตับแก้แทนแล้วบ๊ายบาย สาธุเฮงๆค่ะ